สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะ <laughs> มาอีกแล้วค่ะ เก็บกระเจียวนะคะ มีมีกระตาน้ำมือ <laughs> มีตะกร้าด้วยนะคะ จะเดิน เดินเลาะ เดินเลาะป่าซะหน่อย เดินเลาะป่ากุงนะคะ นี่ ให้อีกแล้วมาเก็บกระเจียวให้แม่ แม่หมูสาม <laughs> นะคะ เดี๋ยวทำไปดูกันค่ะว่า วันนี้จะได้กระเจียวเยอะไหมนะคะ ไปไปกันค่ะ แรกนะคะ หา หาใบตอง <laughs> ใบตองรองตะกร้าก่อนเด้อ ใบตองห้องกระตาก่อนจ้า <laughs> นี่เพราะว่ามีตาน้อยแล้วมีของอยู่ในตะกร้านะ อืม นี่ ลองตะกร้าก่อนนะอันดับแรกนะ อ่ะ แล้วก็ สองใบไปก่อนเนาะ เพื่อ เพื่อเอาไปหมกเอาไปหมกกันยังก่อน เนี่ย เอาไปหมก หมกอึ่งค่ะหมกหมกอึ่ง <laughs> หมกอึ่งแบบว่า ยายซื้อปลาแดกอึ่งไว้นะจ๊ะ <laughs> นี่เรียบร้อยละ ไป ไปดูซิว่าวันนี้จะได้ไหม จะมีดอกกระเจียวบอ อืม ปลาน้ำบังเล็บแมวค่ะ ปลานี่ ไปตามรอยเดิมนะคะ ตอนนั้นมีอยู่แถวนี้มันแก่ แล้ว นี่มาดูซิว่า โอ้นี่ไงมาหนึ่งแล้วเนี่ย นี่ค่ะดอกตูมเนาะเก็บแล้วนะ นี่ โอ้ <laughs> ไม่มีอาวุธ ดึงเอาเลย โอ้ดึงยากแหละ โอ้ขาดค่ะ <laughs> ได้แค่นี้ ได้แค่นี้ อันนี้ล่ะ นี่นี่เคได้ยาวอยู่นี่นี่เนาะ ได้ยาวอยู่ใส่ตะกร้าค่ะ อันนี้มันแก่ไหมนี่แม่ครั้งที่แล้วก็เห็นแล้วล่ะ พุ่มนี้ไม่มีอีก พวกผังเล็บแมวหลายขนาดน้ำผังเล็บแมว นี่ ก็จะเลาะอีกตรงนี้ ค่ะ ผ่านต้นกรุงใหญ่ค่ะ ต้นกรุงใหญ่ลูกโบแล้วนี่นะ คุณน่ะโกนน่ะ โกนบางทีค่ะคุณน่ะ มีสัตว์ประหลาดอยู่ในนี้ปะ ปลาปลาปลา มุมนี้มีไหมมุมนี้ โอ้ยมุมนี้ก็ นี่ก็แก่แล้วเนี่ยอ๊บ นี่นะ นี่ก็แก่หมดแล้วเนี่ย หาไม่ทันมัน แห้งหมดแล้ว นู่นน่ะดอก ดอกแก่บางหลายดอกได้มันสามดอกคนสี่ดอกคน นี่ค่ะมันแก่นะ นี่นะ ให้มาเอานะนี่นะ อืม เคเค ไปดู ไปดูมุมอื่นสิ ลมวันนี้ลมแห้งแห้ง ลมดีมากเลยวันนี้ นี่เป็นป่าละเมาะน้อยคุณได้เนี่ย เป็นคนปลูกไว้นะคะก็เลยจำได้ว่ามันอยู่ที่ไหนบ้าง <laughs> แต่เชียวปลูกเนาะ โอ้ยนี่ไม่มีละ มันขึ้นแล้วเนี่ยกำลังเป็นดอกแล้วเป็นต้นแล้ว ตรงนี้ก็ไม่มีแล้วตรงนี้มีไหม โอ้อันนี้ยังไม่เกิดค่ะมันจะใบแห้ง ใบแห้งใบแห้ง อืมพูดอะป่าละเมาะน้อยอะ หมากกุงค่ะ หมากกุงเริ่มจะหล่นละ <laughs> หมากหลาย ต้นหมากหลายเลยค่ะ หมากกุ้ง อืม นี่เจออีกแล้วค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วนะมาถึงตรงนี้แล้ว นี่ไงดอกมัน นี่ค่ะ โอ้ยดอกน้อยก็มีเนี่ยดอกน้อยเอาไม่ได้ ดอกใหญ่ด้วย <laughs> โอ้ยถึงยากอยู่เลย ไม่มีอาวุธหรอก โอ้ไม่เสียมจ้ะ <sighs> ดอกน้อยๆไม่เอาหรอกเนี่ย ปล่อยไว้ก่อน ปล่อยไปโกนปล่อยไปโกน มีอีกไหม มีอีกบ่มีอีกบ่ พวกนี้เป็นต้นแล้วค่ะเนี่ย อันนี้ เกิดดอกแล้วเป็นต้นแล้ว อันนี้ล่ะ อันนี้ก็เริ่มจะเป็น นี่เริ่มเป็นต้นแล้ว เริ่มไม่มีแล้วเริ่มเป็นต้นแล้ว ช่วงนี้ไม่มีฝนเนาะ ช่วงนี้ฝนห่างแล้ว เริ่มเป็นต้น ดอกเริ่มจะน้อยแล้ว นี่ดอก <laughs> ดอกนะคะ นี่นี่นี่ มองไม่เห็นเม็ดเมื่อกี้ เมื่อกี้ก็มองไม่เห็นมันแอบอยู่ นี่ มีไหม <laughs> อืมมันดูตรงนี้ นี่มีแต่ดอกเล็กๆเลย เก็บนะเพราะว่าขี้เกียจมาอีก นี่ค่ะ ดอกตูมเนาะดอกตูม ตรีมตรีม ตูม ตรงนี้มีไหม ไม่มีเป็นต้นแล้ว อันนี้ก็ตูมอ่ะดอกเล็กๆเดี๋ยวเอา มันเริ่มแห้งแล้วนะอากาศเริ่มแห้ง ว่ามันไม่ค่อยจะเกิดละ <laughs> ดอกน้อยนะ เริ่มเป็นกระเจียวแรงแล้ว เริ่มเป็นกระเจียวแบ่แล้ว ตรงนี้เป็นใบหมดแล้วเนี่ย ใบเป็นใบเป็นใบนู่นน่ะกอใหญ่ๆเลย อันนี้วายแล้ว มุมนี้ล่ะ เอออัญชันก็กำลังออกอืมไม่มีวัวกินนะคะ เยอะเลยนี่ต้นนึง แล้วก็ดู ดอกอัญชันสีม่วงม่วง อ่านี่ดอกไหม ดอกกระเจียวนะ นั่นนั่น <laughs> ดอกน้อยๆ อัญชันอัญชันค่ะ หมดแล้วมั้งนี่ อากาศร้อนแล้ว ไม่มีแล้วมุมนี้นะคะ โอเค อืม ดอกโซนดอกนี้สวยด้วย ว้ายขาด <laughs> ดึงขาดเลยดูสิ นะ ขาดพุดเลย โอ้ เสียใจ ดอกนี้จะขาดดอกนี้เกือบแก่แล้วเนี่ย อืมว้านี่ขาอยู่ได้ขายาว ขายาวอยู่ตรงนี้ ไปต่อไปต่อ อันนี้มันก็รกเนาะ อันนี้เกิดหรือยัง เกิดนี้ อืม ใบไม้เยอะแล้วก็ไม่อยากแหวกกวง โอ้นี่ดอกค่ะ นี่นี่นี่หนึ่งดอกนะคะ นี่ นี่สองดอกโอ้โหแห้งก็มี เหี่ยวแล้วก็มี ก็ อ่าน่ะ ก็คือดอกนี้ มีดอกตูมด้วยอันเนี้ย <laughs> ดอกตูมไม่เอาแล้วนะ ตูมให้มันตรงกับ บานกับดีกว่า เพราะว่าเอาเก็บไปแล้วมัน มันเล็กเกินอ่ะ อันนี้ล่ะ อันนี้มีไหม อืม อันนี้ไม่มี มีแต่ดอกมีแต่ต้นแห้ง อ๋อ นี่เรามีไหม ต้นนี้ออกยัง นี่ยังนะคะ อันนี้ยังตัวนี้ยัง อันนี้ล่ะ โอเค ไปรดน้ำ มะกรูดค่ะ มะกรูดสองต้น เนี่ยค่ะ แตงโมด้วยนะคะเนี่ยแตงโม แล้วมะกรูดสองต้นค่ะปลูกเนี่ยมันเกิดเองนะคะเนี่ยนะ มันเกิดเองเนาะ เลยรดน้ำไว้สักหน่อย นี่อันนี้น่าจะเป็นส้มเขียวหวานต้นเนี้ย รดน้ำหน่อยมา เวลามาถึงได้รดน้ำถ้าไม่มาก็ไม่ได้รดอยู่ดี มันจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ อืมดูสิเขียวๆนะ เขียวๆขึ้นเต็มเลยไม่มีวัวนะ อือหือ หญ้าเขียวนะ มีวัวและหญ้าเขียวเลย อ้าวนี่มันเข้ากำนะคะ มันม่วงนะนี่นะมันม่วงไม่ได้ขุดได้ปีที่แล้วนี่ว่านี่หัวบางหลาย <laughs> เกิดขึ้นเลย เกิดหลายแล้วนะ โอ้ ใครอยากได้มันม่วงบอกนะ เนี่ยไม่ได้ขุดในปีที่แล้วมันเกิดขึ้นอีกแล้วเนี่ย หลายต้นพะนะ นี่ก็มีนี่ฮะนี่ต้นนึง นี่ค่ะ ใบมันม่วงนะ ปลูกไว้หลายอยู่ด้วย หยอดไว้ที่ตรงนู้นตรงนี้ทีนะ โอ้นี่มันหัวมันใหญ่เลยเนี่ย โอ้ อ้าวมาดูต้น <laughs> เชอรี่ดิ เชอรี่สุกเต็มต้นเลยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม ไม่ได้มาแค่สองวันนะ โอ้ โอ้โหเก็บได้เก็บ กำลังพอดีเลยกำลังพอกิน พอกินพอกิน <laughs> อืม อืม แดงกันหลาย <laughs> มันร่วงเต็มเลย นะ อย่างนี้ยิ่งเยอะคุณนะ นะคะเห็นนะ บนต้นนะ อืมถูกใจ เยอะเยอะ ลูกใหญ่เลย เนี่ยค่ะเห็นไหมเนี่ยเนี่ย นี่ใหญ่มากเลย โอ้เป็นแซ่บแต่ น้ำลายไหล เปรี้ยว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 ปาก เปรี้ยวปากเปรี้ยวปาก โอ้ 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 โอ้ย ร่วงนะ <laughs> ใส่ค่าคอนเดอร์เนี่ย เก็บอีกเก็บอีก อืม นะคะ อืมนี่ค่ะ นี่ โอ้ ได้เยอะอยู่ด้วยนี่ นะ ขนาดไม่เอาที่ร่วงเด้อ ไม่เอาลูกที่ร่วงนะให้มันเกิดเนาะ เนี่ยยิ่งสวยเลยนะหามๆนี่เนาะ ขอซะ <laughs> อีกหลายวันกว่าจะได้มา ไม่ได้มาทุกวันนะคะ นานๆมาทีเนาะ นานๆมาทีก็ เก็บให้หมดซะ จะได้ไม่ต้องห่วงว่า เอ้ย จะได้ไม่เอา จะได้ไม่ห่วงว่ามันร่วงนะ เนี่ยค่ะ อืม ไม่มีวัวเนาะก็ไม่ได้มาหรอก อะไรอ่ะ เอ๊ะ เก็บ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  เห็นไหม ต่ำๆเตี้ยๆก็มีเนี่ย เนี่ย โอ้ยพุ่นน่ะสูงๆพุ่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องโน้มกิ่งลงมาค่ะเขาสูง นี่ นี่ เก็บหมดเลยนี่ ตะกร้า กล้าเขาอยู่ไกล นี่ค่ะ กิ่งนู้นนี่ยิ่งสูงเลยนะ ได้ได้ได้กิ่งอัพ เนี่ยกิ่งนี้ก่อน อ๋อ สูงสูง โอเค ประมาณนี้ อันนี้ก่อน นี่ เก็บหมดแล้วเก็บหมดแล้ว ถ้าเราไม่เก็บมันก็จะร่วงเนาะ มันนะตามพื้นมันมีได้ แดงแดงเดืองมันน่ะ นะได้ ได้เยอะอยู่ ขอลูกนี้อีก อ่า โอเค โอเค ได้หลายละ